สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางมาถึง บ้านเจ้าภาพแล้วนะคะ เราก็จะได้นำนะคะสองหนุ่มนะคะ มาแต่งชุดนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องนะคะ เพื่อที่จะแห่งานนะคะในวันนี้นะคะ วันนี้เราก็มากันหลายคนนะคะนี่ มาคุณพ่อคุณแม่นะคะ น้องฟิล์มนะคะมาด้วยนะคะ วันนี้ให้น้องฟูจินะคะ ก็อาการยังไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ก็ให้อยู่บ้านนะคะ เฝ้าช้างที่บ้านก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ให้อาการ ให้หายแบบมั่นใจก่อนนะคะ วันหลังนะคะ ถึงจะให้น้องฟูจิออกมาแห่งานกับคุณพ่อนะคะ เดี๋ยวเรามาชมช้างของเราลงรถกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านอะไรครับนี่ ฮะ
บ้านแคนทะเลนะคะ
บ้านแคนทะเลบ่
บ้านแคนทะเลนะคะนี่
อ๋อบ้านแคนทะเลนะครับ
ดู
มา
เด็กๆนะคะ มาให้กำลังใจเยอะเลยนะคะ
วันนี้เรามี คนพิเศษนะครับ วันนี้นะครับจะมาให้ไลฟ์สดนะครับเนาะ ไลฟ์สดดีๆเด้อ วันนี้จัดเต็มไปเลย1 ชั่วโมงวันนี้หนีพรรษามาครับผม
วันนี้ให้น้องฟูจิอยู่เป็นเพื่อนนะคะ
พรรษามา ฮะ
วันนี้ให้น้องฟูจิอยู่เป็นเพื่อนค่ะ
น้องฟูจิก็หายดีแล้วแต่ว่ายังไม่สดชื่นเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ ให้อยู่บ้านเป็นเพื่อนน้องช้างก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชม
เดี๋ยวเราจะรอมาแต่งตัวกันนะครับ คุณปู่ก็ยังเส้นไหว้ประกำอยู่นะครับตอนนี้
สีดอสิริมงคลนะคะ เดี๋ยวชมสิริมงคลลงรถก่อนนะคะ
สถานที่ไม่ค่อยอำนวยเนาะ
ค่ะ
อาจารย์นักดนตรี
พื้นที่ออกจะแคบไปหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ เพราะว่าจัดงานใหญ่แล้วสถานที่ไม่ค่อยอำนวยไง ครับถูกต้อง ลงมาแล้วครับ หนุ่มรอของเรา เขียนลายมาจากบ้านนะครับ
ลงแบบนิ่มนวลมากเลยนะคะ ลงแบบนิ่มนวลมากเลย
เอานี่เอา เอานี่เอางามเอา โอ้ยบุ๊ เออ เออเออ เออเออเออ เออ เอา เออ โอ้ย
ผลอาหารช้างมาให้แล้วนะคะ โอ้สีดอของเราสวยงามมากเลยนะคะ
อันเครื่องเปลี่ยนไม่เพชรที่สุดหรอครับ ครับโอ้กันอยู่หรอก
ต่อไปก็จะเป็นรอบของเจ้าพลายงามนะคะ สวยหล่อมากเลยนะคะ เจ้าพลายงามของเรา มาในมาดแบบวาดลายนะคะ ลงแบบนิ่มนวลมากเลยนะคะ
บนสูงสวัสดีครับเร็ว บน ครับผม
อ้อนใหญ่เลยอ่ะ พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะคะ
ทางนี้ตามไหม